ตัวนี้มันสามารถที่จะนำมาใช้กับอุปกรณ์ตัวอื่นได้ ที่ต้องการแหล่งกำเนิดไฟที่ไม่ต้องไปเสียบไฟบ้านนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ได้หลายตัวมากๆเลย สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริม 2 ตัวที่สามารถนำมาใช้กับตัวไฟต่อเนื่องหรือว่าไฟสตูดิโอเนี่ยของตัว Nanlite Forza 60 ตัวนี้ได้นะครับ 2 ตัวที่ผมพูดถึงนะ ตัวนี้ครับตัวแรกเลยจะเป็นของชิยุน ซึ่งตัวนี้จะเป็น TransMount PowerPlus Battery Pack V-mount นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เขาทำออกมาเพื่อให้ใช้ร่วมงานกับตัวไม้กันสั่น หรือว่าไม้ gimbal เครน 3S ของชิยุนเหมือนกัน แต่ผมคิดว่านะครับตัวนี้มันสามารถที่จะนำมาใช้กับอุปกรณ์ตัวอื่นได้ ที่ต้องการแหล่งกำเนิดไฟที่ไม่ต้องไปเสียบไฟบ้านนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ได้หลายตัวมากๆเลย ใครที่จะนำมาใช้จ่ายไฟให้กับตัวไฟ Forza 60 ตัวนี้นะครับ แน่นอนเลยว่าต้องมีอะแดปเตอร์หรือว่าตัวแปลงจาก V-mount เนี่ยเสียบไฟเข้าไปต่อเข้ากับตัวไฟ Forza 60 ของเรานะครับ Nanlite BH-FZ60V นะครับ ชื่อเต็มๆเลยนะครับก็คือ V-mount Battery Holder Nanlite Forza 60 นะครับ ชื่อแบบยาวมากแต่อันนี้เขาย่อมาให้แล้ว ตัวนี้ก็ประกันศูนย์ COB นะครับ มีประกันความพึงพอใจด้วย ถ้าเกิดเห็นฟอยล์หรือว่าสติกเกอร์แบบนี้นะครับ COB อย่างนี้นะ อุ่นใจหายห่วงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นประกันศูนย์ของ STM ก็หายห่วงเหมือนกันครับ คลิปนี้นะครับผมจะไม่ให้ยาวมาก เดี๋ยวจะไปกันแบบเร็วๆ ก็คือตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนอยู่แล้ว มาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ เขาผลิตมาเพื่อใช้กับตัวไม้กันสั่นเครน 3S แต่ว่าผมจะนำมาใช้กับตัวนี้ครับไฟ Forza 60 ของเราเดี๋ยวผมจะแกะออกมาเลย ตรงนี้นะครับมีฟอยล์รับประกัน STM รับประกันศูนย์ไทยนาน 1 ปีนะครับ มีการรับประกันความพึงพอใจด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท อย่างที่ผมบอกไปประกันศูนย์ไทยนะครับ เมื่อเราแกะออกมาเราก็จะเจอกับคู่มือมีมาให้ในชุด แล้วก็จะมีกล่องดำๆตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ต่อเข้ากับตัวไม้กันสั่นเครน 3S นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูก็ได้ ใครที่มีไม้กันสั่นเครน 3S สามารถที่จะใช้ตัวนี้ติดเข้าไปเหมือนในรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้จะเสียบเข้าไปที่เครน 3S แล้วก็ตรงนี้จะเสียบเข้าไปที่แบตเตอรี่ หรือว่าผมจะเรียกง่ายๆว่าแบตเตอรี่เสริมแล้วกันนะครับ มีมาให้ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เอาไว้จับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น V-mount ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเกลียวเศษ1/4เอาไว้ติดด้านข้างของตัวไม้กันสั่น gimbal ของชิยุนนะครับเครน 3S แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยแบตเตอรี่เสริม เห็นไหมด้านหลังเขาจะเป็นV-mount จะเป็นอะแดปเตอร์ V-mount นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จ่ายไฟที่ตรงนี้เลยนะ มันต้องมาดูที่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาจะมีถ่านอยู่ข้างในนี้ นี่ครับเขาจะมีถ่านมาให้ 6 ก้อนแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยก็จะบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ เวลาเพื่อนๆใช้เพื่อนๆเอาพลาสติกใสๆตรงนี้ออกมาก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเปิดไม่ติดนะครับ เมื่อนำออกมาแล้วก็ปิดไปได้เลย คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่สะใจกับแบตที่มีอยู่ 6 ก้อน เราสามารถที่จะถอดออกมา แล้วก็ไปซื้อเพิ่มได้ แล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อกที่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวล็อก ส่วนด้านบนนะครับจะเป็น Type C นะครับ เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ในนี้เราเสียบ USB แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมงนะครับ แบต 6 ก้อนเนี่ยจะเต็ม ตัวนี้จะเต็ม กด 1 ทีข้างบนนะครับ จะเป็นการเช็คไฟ จะมีจุด LED อยู่ข้างบน แล้วก็เวลาเปิดนะครับ จะใช้งานแล้วก็กดค้างไว้เลยแบบนี้ครับ อย่างที่เห็นครับ ตัวนี้เป็น 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ส่วนตรงนี้จะเป็น DC out 7.4 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ เวลาเราใช้กับตัวไฟ Forza เราจะมาเปิดที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ของเรา จะเป็นตัวนี้ตัว holder ที่แปลงจากแบต V-mount เนี่ยเข้าตัวไฟ Nanlite ตัว Forza 60 นะครับ ตัวนี้ใช้ได้แค่กับตัวไฟ Nanlite Forza 60 เท่านั้นนะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับ นี่ครับสแตมของ COB นะ มีการรับประกันศูนย์ไทย แล้วก็มีการรับประกันความพึงพอใจด้วยสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ในนี้นะครับก็จะมีพวก user manual คู่มือต่างๆ มีมาให้ตรงนี้เลย อยู่ในถุงสีขาวขุ่นแบบนี้เลยของ Nanlite อย่างที่เราเห็นครับ ตรงนี้จะเป็นด้ามเอาไว้จับถือนะ ด้านบนนะครับเราก็สามารถที่จะใส่เข้ากับตัวไฟ Forza 60 ของเราแบบนี้ได้ เมื่อเราใส่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะจับถือได้แบบง่ายๆเลย แบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ที่เอาไว้ใส่ตัวตูดแบตเตอรี่ V-mount นะครับ เวลาเราจะใส่เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลย นี่ที่ด้านหลังแล้วก็ประกบแล้วก็สไลด์เข้าไปแบบนี้ ตัว holder แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือราคา 1,650 บาท สายเส้นหนึ่งอย่างที่เราเห็นเลยนะ เขาจะมีสาย 2 เส้นนะครับ สายเส้นหนึ่งที่เป็นแจ็คกลมนะครับ เราจะมาเสียบที่ DC 15 โวลต์ของตัวไฟ Forza 60 ที่ตรงนี้เราเสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราจะม้วนกลับมาครับ เรามาดูที่จุกยางตรงนี้เขาจะมีบอกบวกลบอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกเหมือนกันบวกลบจะใส่ได้แค่ช่องเดียว เราก็เทียบให้ตรงครับ ก็คือสีส้มเราก็บวกแล้วเราก็ยัดเข้าไป ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะครับ รับรองว่าไม่มีหลุดแน่นอน แค่นี้ครับเราก็พร้อมที่จะเปิดไฟ Nanlite Forza 60 ของเราใช้งานนี่แบบนี้เลย เรามาเร่งกำลังไฟดู นี่ครับได้ 100% เต็มเลยเห็นไหมไม่มี drop เลยนะ อันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการใช้ไฟออกไปเดินนอกสถานที่จริงๆนะ ผมว่ามันโอเคมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งชุดเลยนะครับสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวก็ได้ หรือว่าเป็นถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้นะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ไฟต่อเนื่องหรือว่าไฟสปอตไลท์ชุดนี้พกพาง่าย พกพาไปไหนมาไหนได้แบบง่ายๆเลย ยิ่งสาย vlog ท่องเที่ยวป่าท่องเที่ยวเขานะครับ แล้วเวลาถ่าย vlog ถ่ายผู้ตอนคืนไม่มีแสงไฟช่วย หรือว่าทำรายการต่างๆก็ได้นะครับ เป็นรายการผีก็ได้นะ ไปท้าผีไปล่าต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ชุดนี้ได้นะครับ เวลาจะใช้งานล่าท้าผีหรือว่าผีท้าล่าอะไรต่างๆนะครับ เปิดไฟเลยแล้วก็ตามถ่ายได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะครับทาง COB Media ที่ส่งชุดนี้มาให้ผมได้ลองเล่นแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปหน้าติดตามชมกันว่าจะมีอุปกรณ์อะไรเด็ดๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก ติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ ง่ายมากๆ สะดวกครับ พกพาง่าย